สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Cza Zero ครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Plant vs Zombie part ที่ เก้า แล้วนะครับผม ครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะไปไปเล่นดีกว่าไปไปเล่นดีกว่า โอเค Wanna buy an extra seed slot อยากซื้อเพิ่มไหมก็คือแบบว่าอยากจะแบบว่าได้ช่องเพิ่มพืชเพิ่มไหมจ่าย ห้าพัน แล้วก็จะเก็บจะมีพืชได้ เจ็ดต้น ซื้อก็ได้ ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ซื้อเงินเหลือหกร้อยแปดสิบ มาหลอกขายเปล่าวะเนี่ย โอเคก็เก็บพืชได้เยอะขึ้นใช่ไหม ปาบ ปาบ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  ฮึฮึฮึโอเคเรียบร้อยครับ ไป ปึ๊บลงไปก่อน โอเค เก็บแสงอาทิตย์ ไป อืม ชิวๆไปบวกมานี่ ไอ้ซอมบี้ก็มาเร็วเหลือเกิน มาไหนตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆมาเร็วๆสิ ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะเรื่องที่ว่าทานตะวันมันจะสร้าง พระอาทิตย์เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ ผมอาจจะหลอกตัวเอง ตัวนี้อะไรมะเขือ ตัวมะเขือ อืมเอาอันนี้ก่อน อยากได้พวกแสงอาทิตย์เร็วๆต้องสร้างทานตะวันก่อนนะครับ อืมเก็บเก็บนี่ไง ก็ได้เร็วขึ้น โอเคสร้างให้ครบแถวหนึ่งก็น่าจะ พอลืมตาอ้าปากได้ โอเคเรียบร้อย อืมโอเคมา ใบบัวบก อืม ไอตัวนี้อีกแล้ว ขออีกอันนึงจะได้สร้างดอกไม้น้ำแข็งแล้วเออ โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมเรียบร้อย เติมแถวที่สองได้ อืม เร็วสิท่านเร็วสิท่านมันมาแล้วท่าน ท่านเร็วๆ อะไรเนี่ย ไอ้สร้างตัวนี้มาดูด้วยกันเราไว้ทำอะไร นั่นไงยายแก่จะวิ่งมาเร็ว เฮ้ยจ้าอ๋อเอาไปทับอย่างนี้ เออดีดีดีไว้ดี โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวทานตะวันครบสองแถวก็เรียบร้อยแล้วจะเคลื่อนไหวคล่องตัวสะดวกขึ้นนะครับ อืม อืม อืมนี่ โอเคเรียบร้อยมาเลย ไม่กลัวอยู่แล้ว มาสิมา เข้ามาเลย เออมีอะไรอีกเออนี่ มามา แค่นี้เองเหรอเจ้าเอ้ย อืม โอเคครับดอกไม้น้ำแข็งครบแล้วเรียบร้อยต่อไปเอาอะไรลงอีกดีเอาตัวสองร้อยปืนกลลงแล้วกันเนาะ อืม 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 โอเค ลงไปเลย ลุย ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อืมใบบัวบกลงมา อือมันเก็บตังค์กันเป็นเก็บแสงอาทิตย์กันเป็นว่าเล่น เร็วจริงๆ โอเคครับผมเรียบร้อยแนวป้องกันที่แข็งแกร่ง อืม มาเลย อืม เรียบร้อยครับ ต่อไปเดี๋ยวผมสร้างเอ่อแนวน้ำแข็งขึ้นมาอีกแนวหนึ่งแล้วกัน อืม จะได้ช่วยกันยิงให้มันช้าลงมากขึ้น อืม ใบบัวบกมาก โอ้ย ยากซาอะไรอึเอาเลย อืม นี่ อ่า ยังไม่ทันได้วิ่งเข้ามาเลยเจ๊ มาเลย ฮักวงฮักเวฟอะไรมาเลยได้หมด มา มา อืม อืม นี่ อืม จะมีตัวไหนมาอีกไหม ตัวอะไรอีกเนี้ย สามปาก ตัวสามปาก ชุดเพียอินทีเลน อ๋อ ก็คือยิงออกมาพร้อมกันสามลูกว่างั้น โอเค ไปดูกันเลย เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จะดีอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า อะไรอีกเนี่ย มีซอมบี้ดำน้ำด้วย นับวันยิ่งเจอแต่พวก พวกแปลกแหวกแนวขึ้นไปทุกที อืม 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 อะไรอีกดี อันนี้แล้วกัน เชอรี่ โอเค ไป อืม อืม สองฮักเวฟเหมือนเดิม ปาบ ยังเหนื่อยๆเนิบๆอยู่นะครับสำหรับด่านนี้ ไม่ใช่ด่านนี้สิ ช่วงแรกสิ ต้องบอกว่าช่วงแรก อืม เดี๋ยวทางตั้งแถวปืนเอาไว้ก่อนเผื่อมี อะไรฉุกเฉินมาจะได้ทัน อืม มาใบบัวบก จริงๆมันอาจจะไม่ได้ชื่อใบบัวบกก็ได้นะมันชื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งมันติดอยู่ที่ปากอ่ะ รู้อยู่มันคืออะไรแต่ว่าแบบเรียกไม่ถูก เรียกใบบัวบกเหมือนเดิมมาแหละ อืม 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 สิ่งที่น่ารำคาญอย่างหนึ่งเวลาเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือ ขี้เกียจรอมันผลิตแสงอาทิตย์นี่แหละ บางครั้งจังหวะบางจังหวะมันก็ช้ามาก ไม่ทันใจอ่ะ อืม อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบแล้ว เกือบไปขุดทิ้งแล้ว อืม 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 ไหนดูสิ อืม อ่ะ ตัวนี้ไป จัดการมัน อืม โอเค เดี๋ยวฮักเวฟระลอกแรกจะมาแล้ว อืม อืม รู้สึกว่ารอบนี้จะสร้างช้าไหมครับ ผมเนี่ยจะสร้างช้ามาก อาจจะเกี่ยวไหมว่าสร้างสเปะสปะเกินไปอ่ะ ไอ้อันนี้ก็ไปกดขุดจังเลย เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ตัวดำน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มาเร็วกว่าเพื่อนด้วย อืม นี่ อย่างนี้ก็ใช้ได้ อืม อืม ยังไม่ได้ใช้ตัว สามร้อยยี่สิบห้าเลยไอตัวที่เพิ่งได้ใหม่เมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ทันได้สร้างเลย โอเคครับผมแนวป้องกันครบสองแถวแล้วมีอ่ามีดอกไม้ยิงน้ำแข็งด้วยก็หายห่วงครับหายห่วง สบายแล้ว เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเอาตัวสามร้อยลงมาดีกว่า มาเลย อ๋อ มันเป็นต้นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ยิงแบบยิงเฉียงออกมาอีกเลนหนึ่งได้ด้วย อ๋อ แหลมแหลมแหลม เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้ด้วยนี่หว่า อือหือ ไอตัวดำน้ำนี่แบบว่า จะมากเกินไปแล้ว นั่นไงมาอีกแล้ว อืม มา อือเอาลงไป อืม โอ้โห อืม เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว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  อืม ต้องสร้างดักไว้อย่างนี้ เอ้ย เสียฟรีแล้ว โอ้ย โอเคครับผม แนวป้องกันครบแล้ว กลัวอย่างเดียวก็คือไอ้ตัวดำน้ำนี่แหละ วอลนัทมา โอเคครับผม อันนี้ก็น่าจะหายห่วงแล้วล่ะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย หายห่วง หายห่วง โอเค กินเข้าไป ทะลวงเข้ามาไม่ได้หรอก ชิวชิว อืม อันนี้ยิงอะไรของมันเนี่ย โอ้ ตัวประหลาดอีกแล้ว Tangle Clip Aquatic Plant พืชน้ำเอ่อ Pull the zombie underwear อ๋อ under underwater ก็คือถ้ามีซอมบี้มา มันก็จะดึงซอมบี้ลงไปใต้น้ำอืม อารมณ์จะคล้ายๆไอ้มะเขือยาวนั่นหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยว part นี้ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเล่นกันนะครับผม เดี๋ยวอ่า part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ใส่ลงไปที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก่อนจากกันฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ